นิทานภาษาไทยน่ารู้
นิทานภาษาไทยน่ารู้
นิทานเรื่องฤาษีใจดี ปู่ชอบเล่านิทานให้ปุกและปุ๋ยฟังอยู่เสมอ ปู่เล่าเรื่องฤาษีใจดีให้หลานฟังว่า มีฤาษีตนหนึ่งพักอยู่ในป่า ท่านชอบอยู่ในที่เงียบสงบเพื่อฝึกฝนตนเองให้เข้มแข็งและอดทน อาหารของท่านคือพืชผักผลไม้ที่มีอยู่ในป่า วันหนึ่ง มีคนเดินหลงทางในป่า เขาเดินไปพบฤาษีและเล่าเรื่องให้ฤาษีฟัง ฤาษีจึงบอกทางกลับบ้านให้แก่ชายคนนั้น ชายผู้นั้นซาบซึ้งในพระคุณของฤาษีมาก